ฟังด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตเลยก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดค,ครับประจำวันที่เเดือนธันวาคมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ขเขมรเปิดแนวรบเต็มรูปแบบเรียกว่าลากยาวตลอดแนวชายแดนกันเลยทีเดียวครับเพราะตอนนี้กองเรือนาวิกข,ของเราเนี่ยเริ่มประจันหน้าปะทะก,กับขเขมรแล้วหลังจากที่ขเขมรมีการบุกกองเรือทะเลไทยเนี่ยก็เลยไม่เหงากับพื้นที่บ้านสามหลังนะครับที่เราตั้งเป้าว่าจะยึดคืนมา แบบถาวรให้ได้ส่วนอีกเรื่องราวนึงครับพื้นดียระปบิดที่2เองก็ยังดุเดือดเหมือนเดิมพอเริ่มมีแสงเนี่ยเสียงก็เริ่มมา กลายเป็นว่าขมาิศาสตร์ BM21 เข้าเบอรดที่ตาควายเลวก็ภูผีอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงเมื่อคืนครับก็ระดมยิงปืนใหญ่แต่เหมือนจะมีการหยุดชะงักเพราะว่ายังเติมกําลังพลมาไม่หยุดสําหรับฝั่งของขมินะครับเดี๋ยวเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเรามาเข้าเรื่องเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดการกอดวันนี้นะครับวันที่9ธันวาคมก็เรียกว่าแต่เชา้าตรู่เลยครับหลายบอร์ที่เนี่ยมีเหตุปะทะต่อเนื่องมากๆเมื่อมีแสงก็เริ่มมีเสียงจริงๆซึ่งฝั่งขององงเคก เหมือนจะรอเสริมกําลังกับสถานการณ์เมื่อคืนนี้หลังจากโดเดีจมูกของไทยเราเนี่ยปูพรมพอเช้ามาในวันนี้เองนะครับก็เปิดฉากยิงตั้งแต่ ตีสี่ห้าสิบนาทีแล้วเป็นการระดมยิงเบียมยี่สิบเอ็ดครับใส่ไทยเรากับทิศใต้ของปราสาทตาควายแต่อีกจุดหนึ่งที่ดุเดือดไม่แพ้กันครับก็เป็นชายแดนจังหวัดตราดโดยเฉพาะพื้นที่บ้านจำรากนะครับตอนนี้ก็ประทัดเดือดกันแล้วหลังจากขาเมรน,นั้นมีการบินโดรนสำรวจฝั่งไทยอย่างชัดเจนมากๆนะครับแล้วไทยเราก็ตอบโต้ด้วยการยิงกระสุนส่องสว่างเปิดทางให้ฉกนาวิกยโยธินตราดเนี่ยระดมยิงปืนใหญ่หวังที่จะทวงคืนบ้านสามหลังเอาไว้ให้ได้ ก็ปะทะกันตั้งแต่ช่วงตีห้าสนาทีครับหลังฝ่ายไทยเราพบโดนกัมพูชาบินและตะเวนล,ลุกล้ำเข้ามาหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเสียงปืนก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตลอดแนวชายแดนเลยครับตั้งแต่จุดฐานบ้านจำรากไปจนถึงจุดบ้านสามหลังซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นรายงานอย่างเป็นทางการของโฆษกกองทัพเรือเองนะครับออกมาชี้แจงสถานการณ์ว่าอะไรเกิดขึ้นยังไงกันบ้างเนี่ยโดยเฉพาะบริเวณบ้านหนองรีตะบลจำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดซึ่งปรากฏชัดเจนกับภาพถ่ายทางอากาศครับว่ามีทหารกัมพูชานเนี่ยเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ในเขตอดีปไตยของไทยเราอีกแล้ว ในบรินบ้าน3หลังนะครับโดยเป็นสิ่งปลูกสร้างที่เราพยายามยึดคืนพยายามไล่พยายามเจรจา,ายังไงก็ไม่ไปพอไปแล้วก็กลับมาอีกเหมือนเดิมและก็ที่สําคัญเนี่ยมันผิดสังเกตคือขเขมรมีการเติมกําลังเข้ามาในพื้นที่ด้วยซึ่งฝ่ายใดเราก็ทําตามขั้นตอนจากเบาไปหาหนักแล้วนอกจากขาเขมรนะครับไม่ยอมถอนกําลังจากดีแดนของไทยเราเนี่ยยังมีการเติมกําลังอย่างเช่นชุดรบพิเศษพลซุ่มยิงจรวดหลายลํากล้องรวมถึงมีการปรับปรุงฐานที่มัน่นแบบยุทธวิธี ที่กระทบต่อไทยเราอย่างชัดเจนทางการหดคูเลตการติดตั้งอาวุธหนักการใช้โดรนบินขับเข้ามาและตะเวนในพื้นที่อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับก่อนหน้านี้น่าจะประมาณ1เดือนหรือว่าไม่ถึงเดือนนะมันมีข่าวออกมาว่ารบพิเศษเมสิวของเขเมรเนี่ยเริ่มทยอยรุกคืบเติมกําลังเข้ามาในพื้นที่ก็เป็นแบบนั้นจริงๆตอนนี้ก็กําลังมีการประนัก,กันอยู่นะครับดูเชื่วว่าจากกี่นาทีเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย 30นาทีครับเขมรนก็ถอยร่นกระเจิงออกไปเลยซึ่งกองเรือเนี่ยเขาก็พร้อมอยู่แล้วนะที่จะเอารับมือกับเขมรนก็มีการอพประยพคนออกไปแล้วเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้โดยเราก็ตอบโต้ตามหลักความจําเป็นตามสัสดส่วน ที่เขมรโจมตีไทยเรามาคือทัเพเรือเนี่ยก็จัดหนักเปิดปฏิบัติการยึดคืนพื้นที่บ้าน3าหลังเลยนะครับไม่ได้พูดพร่ำเยอะจัดหนักจัดเต็มเลยคือเข้าไปยึดเลยแต่ตอนนี้เหมือนจะมีการปะทะก,กันอยู่เพราะเอมเเขาก็ระดม BM ระดมปืนใหญ่ปืนคอหลายๆอย่างเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะครับบวกกับ BQ เเนี่ยก็มาเช่นเดียวกันซึ่งจุดนั้นเนี่ยในสภาพพื้นที่การรบเราเดี๋ยวว่ามีความเสียเปรียบเพราะว่าเราอยู่ต่ำกว่านะครับเขมรจะอยู่สูงกว่าเขาก็เลยเหมือนจะ ป้องกันเอาไว้ได้ง่ายและก็ระดมยิงปืนใหญ่ใส่เราเนี่ยได้ง่ายเหมือนกันก็เดี๋ยวต้องรอติดตามและอัปเดตจากทางกองรับเรือนะครับว่าเหตุการณ์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ส่วนอีกจุดหนึ่งครับในบริเวณรัาที่2เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อยเรียกว่าดุเดือดกันมากๆในช่วงเช้าตู่ของวันเลยนะครับเบม21ของคอมเมนต์มาตามนัดและก็เริ่มมีปฏิบัติการทางทหารในบริษัมแต่ภูผีช่องตาเท่าและก็ประสาทตาควายเรียกว่าระลมยิงกันมาแบบเป็นชุดใหญ่โดยกัมพูชาเนี่ยจะถ่ายภาพทุกภาพเองเพื่อฟ้องชาวโลกแล้วสถานการณ์ในบริเวณตอนนี้ยังติดพันกันร,รบอยู่นะครับซึ่งรายละเอียดเนรัฐบาที่2ก็จะรายงานในทราบกันต่อไป แต่ในพื้นที่แนวหน้าก็บอกมาแบบไม่เป็นทางการนะครับสมอระคูมตาควายเนี่ยมันเป็นจุดที่ดูเดือดที่สุดสูสีกันมากนะครับเพราะว่าทหารเราเนี่ยเก่งกว่าแต่ตาควายเนี่ยเมมันอยู่เนินสามาัคคีมันได้เปรียบมากกว่าซึ่งต่างฝ่ายก็ต่างะระลมยิงไม่หยุดเหมือนกันสภาพภายในบังเกอร์ของเมนก็มีคลิปออกมากับสิ่งที่เมนถ่ายนะครับก็เป็นบริเวณแนวร,รบตาควายในก,รา,การปะทะกันเมื่อวานนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าบังเกอร์คอนกรีตค่อนข้างดูแข็งแรงมากๆและก็แน่นอนนอกจากแผ่นคอนกรีตที่เราเห็นกันแล้วเนี่ย ยังมีนําดินมาถมด้านบนอีกหรือว่าวางกระสอบทรายแบบแข็งแกร่งแล้วนี่คือสิ่งที่ท้าทายมากๆสําหรับพื่อที่ตาควายกับดานไทยเราเพราะกว่าจะบักดันคำเห็นออกไปได้ในพื้นที่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับอย่างที่ผมบอกแหละตาควายเนี่ยดูเดือดสูสีมากๆแต่ดานเราเนี่ย เก่งกว่าแต่สมรรถภูมิของเขเมรมันได้เปรียบมากกว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ยังคงเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งครับบริเวณพื้นที่ภูผีตอนนี้ก็ระดมยิงกันหนักเหมือนเดิมนะครับขเขมรเหมือนจะพยายามยึดภูผีให้ได้เพราะว่าช่องตรงนั้นภูตรงนั้นมันก็มีส่วนสําคัญเป็นจุดได้เปรียบเหมือนกันเมื่อคืนนี้เนี่ยก็ระดมยิงปืนใหญ่ใส่กันหนักมากๆนะครับแต่ขเขมรเหมือนจะ่านราบเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่กับเมื่อคืนเหมือนจะรอเติมกําลังแล้ววันนี้ก็ เติมกำลังเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยเปิดฉากยิงเบียมใส่ไทยเราก่อนเลยยังรวมไปถึงช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดนะครับช่วงเวลาเมื่อคืนสองทุ่มเนี่ยการยิงก็หนาแน่นมะมีแต่ลูกยาวล้วนๆเลยนะครับแบบ หลังคาสันสะเทือนกันเลยเพราะเบียมเนี่ยป้วนเปี้ยนแถวนั้นเยอะเหมือนกันโดยเราเองก็สามารถตรวจจับโดนของอเ,เมรได้นะครับใช้ระบบแอนตี้โดนเนี่ยสยกัดโดน F p v พติดลูกปืนคอ82องของฝ่ายกัมพูชาได้1ลำมันมีเรื่องเล่านะครับกับบริเวณเนินบูผีนะที่รถถังสมัยสงครามโลกของอเ,เมริกเนี่ยเคลื่อนพลมาประชิดแนวของเราแต่ว่าโดนรถถังฝ่ายเราครับกดใส่หลายต่อหลายนัดเลยไม่พักซึ่งพลประจําการรถถังองเ,เมริกเนี่ย กระโดดวิ่งหนีหางจุดตูดเลยนะครับโดยเราเนี่ยแอบซ่อน e ตัวอยู่แล้วก็มีการรายงานข่าวออกมาแต่ว่าเป็นเรื่องเล่าเท่านั้นรถดังคาเมนก็อย่างที่รู้กันนะครับเก่าดึกเลยซึ่งเขาเอามาเนี่ยมันยิงได้อย่างเดียวไม่ได้สนสมถนะอย่างอื่นคือยิงได้ก็ยิงแต่รู้สึกว่าเราจะได้เปรียบหลายตัวหลายอย่างอีกจุดหนึ่งครับเป็นพื้นที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วหรือว่ารัญ,ญประเทศเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็ระดมยิงใส่กันทั้งคืนเหมือนกันจุดนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีที่กำบังเลยเพราะว่าเราข้ามไปยึด ดีแนนของเราที่เขม็ลุกล้ำมาแบบที่เรายังไม่เคยข้ามไปนะครับเราไปก็ไม่ได้มีบังเกอร์อะไรซึ่งเป็นที่โล่งแล้วก็ต้องเฝ้าระวังกันแบบหนาแน่นจุดนั้นเป็นจุดที่เสี่ยงนะเพราะว่าเราจะไปตั้งฐานปฏิบัติการตรงนั้นยังไม่ได้นะครับเนื่องจากอันตรายมากๆมันเป็นที่โล่ง ไม่เหมือนกับพื้นที่กองทัพที่2หรือว่าพื้นที่กองทัพเรือนะที่มีภูเขาอะไรที่บังไว้เป็นแบบธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่าจุดนี้ส่วนใหญ่เป็นบ้านเรือนและก็ไร่นามากกว่าก็คงต้องรอติดตามกันเหมือนเดิมนะครับว่าสถานการณ์หลังจากนี้วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก็เปิดปฏิบัติการหนักเช่นเดียวกันทางเอเซมของเราขึ้นบินหรือว่าเราบุก เข้าไปยึดปราสาทคณาที่ควบคุมเอาไว้แล้วเหลือไม่กี่ฐานตอนนี้ถึงแม้ว่าเรายังไม่สามารถควบคุม100%เแต่ก็เหลือไม่กี่ฐานที่เราจะอัดขมิ้นให้ร่วงต่อไปส่วนฝั่งของอขมิ้นเองนะครับกลาโหมของขมิ้นเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงการบอกว่าไทายเราเปิดฉากจริงๆในบฏิกรณ์ปฏที่2ก่อนแต่ขมิ้นอดทนไม่มีการตอบโต้ใดๆและก็แก้ไขข้อพิพาทโดยสันติไม่มีการตอบโต้นะครับเรียกว่าคุณเชนขมิ้นกันละคร ้างว่าประเทศไทยเราเนี่ยเคยรักสันติภาพแต่กลับประกาศว่าจะใช้กําลังแทนการแก้ไขปัญหา้วยสันติภาพคือเล่นบทได้เก่งมากสําหรับฮุนเซนเองแต่ว่าหลังจากนี้เหตุการณ์จับเป็นยังไงกันต่อเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำ បាទពិបាកមើលទីថតជាមួយបាញ់ចេញទៅស្អាតបាទពិបាក